สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ที่ช่อง OhhMyWay Channel นะครับ กับ YouTube ที่มีแต่ความมันในการขี่สกูตเตอร์สองล้อนะฮะ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดชะอำนะครับ เพื่อมาขี่ทริปสองร้อยโลนะครับ วันนี้เป็นวันที่ขี่สองร้อยโลและระยะทางที่ไกลอีกครั้งหนึ่งแต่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 วันนี้ไม่มีรถ service นะครับ ตายแล้ววันนี้ถ้าเกิดรถใครมีปัญหาหรือเส้นทางไหนแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รถคันนั้นจะไม่ได้ขึ้นเลย จะโดนทิ้งอย่างกลางทาง วันนี้เราไปดูกันว่ารถคันไหนจะโดนทิ้งกลางทางบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไป นี่ก็พี่เปอร์นะครับ มาแล้วครับสวัสดีครับผม เตรียมพร้อมแล้วครับนะฮะแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อย มาจากลาดลีเรียบร้อย นี่ครับพี่บุ้งนะครับ มาแล้วเรียบร้อยกับนามิ
ท้องฟ้าไม่ดีเลย
ท้องฟ้าไม่ดีเหรอพี่
อืม
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อยยังขี่ได้อยู่นะครับก็เรียบร้อยครับนามิแล้วก็นี่ก็คือที่อีกสี่คันนะครับ
ไปไม่เป็นเลยสะดุดเลยแซวเรื่องเบียร์ดีเดียวสะดุดเลย
เฮ้ยไปไม่ได้เลยเนี่ยไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแล้วเนี่ยโอ้ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฮะหลบดีครับ
อารมณ์เหมือนวันนั้นเลยว่ะ
เออมันลงไง
วันนู้นน่ะที่เรามากันเนี่ย
ใช่ใช่มาทุกรอบหัวหินนี่ตกตลอดโอ้เอาไปเอารถเก็บก่อนครับ
มันออกฝนตกอยู่แล้วเอ๊ะมันฤดูเดียวกันกับทริปก่อนปะ
<laughs> ฤดูเดียวกันใช่
มาแล้วฝนมาแล้วให้ตายเถอะ
ฝนมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนีฝนหนีฝนกัน
อุ้ย มาแล้วฝนไปแล้วพี่เปอร์เข้าร่มแล้วลุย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  ป้อมนี้นะฮะที่ผมที่เคยเข้าไปใช้บริการแล้วนะครับ ป้อมที่หัวหินนะฮะหน้าวังไกลกังวลนะฮะ มาชิกมาเพิ่มนะฮะ
นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ยี่หกยี่หกเดือนสิบเอ็ดนะครับ ยี่หกเดือนสิบเอ็ดเชิญที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบอส
君の虜になってしまえばきっと。
ดีใจ นี่ก็พี่โยนะฮะวันนี้มาขี่ด้วยนะครับ ว่ายสวยๆว่ายสวยๆ
ไม่ได้เจอนานมาก
君の虜になってしまえばきっと。
มาสีมาสีแหววแต่ไกลไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นใคร
มาสีแหวว
ไม่ได้เจอนานมากโหผมอะจำไม่เคยเลยพี่พี่ใครนะ
อันนี้ ผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณจำได้
ได้วันนี้นี่ทุกคนประกาศนะคะทุกคนวันนี้เขากิจการรุ่งเรืองได้เพราะใครนี่
โอ้โหลืมเขาขึ้น เออ ลืมเขาไม่ได้นะลืมเขานี่หนักเลยนะ
ตอนนี้เขาดีดอยู่นะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาดูตอนบ่ายว่าเขาจะหลับไหมจากนี้ก็เหลือยี่สิบกิโลนะครับก็จะถึงที่หมายที่เขากะโหลกแล้วนะฮะ สวยมากเลยครับสวนมะพร้าวฮะข้างหน้าเป็นทะเลแล้วครับเนี่ยโอ้สวยสวย ที่นี่ที่ปากน้ำปานนะครับ ประมาณที่ปรานบุรีแล้วที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฮะว่าชายหาดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คือความสวยงามของทะเลไทยนะสวยครับสวยครับ สุดยอดหายเหนื่อย เดี๋ยวเราน่าจะมีต้นตาลสามต้นมั้งรู้สึกตรงนี้ฮะจะเป็น signature เลย เดี๋ยวเราไปดูฮะว่ามีตรงอยู่ตรงไหนอีกไกลไหมไม่รู้ เขากะโหลก ใกล้ถึงที่หมายแล้ว โอ้อยู่ดีก็หลอดไฟแตกไฟท้ายแตกเอง
มันสะเทือนไงพี่
มันกระเทือนจนแตกต้องใช้ cable tie
เขายืนโพสอ ยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ต้องกากบาทนะ
กากบาทใช่เพราะว่ามันนิดเดียวหลุดเลย ผมแค่จับนิดเดียวมันหลุดเลย
อ๋อ ดู ดูเขาแกงผมครับหนวดก็ไม่ตัดครับหนวดเฟิร์มเลยครับ แล้วแล้วเราก็มาถึงที่เอ่อโพสามต้นเอ้ยไม่ใช่ตาลสามต้นนี่นี่นี่ตาลอยู่นี่ เห็นไหมใครนับได้สี่ต้นนี้ไม่ใช่นะต้องที่นี่นะที่ปานนะฮะตาลสามต้นขี่จากชะอำมาถึงที่นี่ก็ห้าสิบสี่กิโลนะครับ ตอนนี้โวลต์ของผมอยู่ที่ห้าสิบเก้าจุดหก นะปัดของผมนี่ประมาณห้าสิบสามจุดสามก็ประมาณห้าสิบสี่กิโล เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับไปที่เขากะโหลกกันครับผม มาที่นี่ผมคิดถึงเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะฮะ คิดถึงที่รักปากน้ำปานเฮ้ยมันไม่แต่ปากน้ำโพฮะ คิดถึงที่รักปากน้ำปาน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
อีกสามสิบห้าเอ้ยสามจุดห้ากิโลครับเขากะโหลก โอ้ตอนนี้คือแหลมเกตปากน้ำปานนะครับ ไม่มีคนเลยอ่ะสงบเงียบมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ ดีเดี๋ยวเรามากินร้านอิ่มอกอิ่มใจฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวพักกินข้าวแวะชาร์จแบตเตอรี่กันก่อนก่อนที่เราจะชาร์จรถสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยไป ตอนนี้ก็มาดูฮะว่ากี่โวลต์ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดโวลต์นะครับก็ประมาณหกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบโลครับจากที่ชามที่เรามาประมาณหกสิบโลยังขี่ได้อีกสบายสบาย เมื่อกี้ก็ขอย้ายขอเปลี่ยนร้านนะครับจากครัวอิ่มอกอิ่มใจก็มาเป็นอ่า ร้านครัวสวัสดิการนะครับเป็นเพราะอะไรทำไมถึงต้องย้ายนะฮะเอ่อเบื้องต้นนะครับเป็นเพราะว่ากระแสไฟที่เราจะดึงที่ร้านนั้นน่ะ ของเรามันมีหลายท่านมากก็คือมีประมาณสิบห้าคันอย่างน้อยๆก็ต้องชาร์จทั้งหมดสิบห้าจุด ทีนี้ด้วยกระแสไฟถ้ามันดึงกันมากมันก็จะทำให้ เอ่อไฟอาจจะตกลงได้นะครับหรืออาจจะดับลงได้เลย ผมก็เลยขอแยกตัวกับพี่บุ้งนะฮะมาอยู่ที่ร้านครัวสวัสดิการก็อยู่บริเวณเขากะโหลกครับอยู่ตีนตีนเขาพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็ขออนุญาตทางร้านชาร์จละ เจ้าของร้านใจดีครับก็ไม่ได้คิดตังอะไรนะครับก็แค่สั่งข้าวขอบคุณมากครับ อ่าผมก็ชาร์จตรงนั้นเลยครับผม <laughs> ชื้นๆหน่อย ส่วนของผมก็ชาร์จตรงนี้เลยครับผมนี่เสียบปลั๊กตรงนี้เลย ประมาณหกสิบโวลต์นะฮะ น่าจะประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวก็เต็มละ บริเวณร้านก็อยู่ริมทะเลพอดีเลยนะครับ นี่บรรยากาศดีมากกลางคืนน่าจะโอเคอะชิลๆครับ มีเครื่องดื่มหน่อยๆ ก็อยู่ตีนเขากะโหลกพอดี ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลครับ สวยงามมากนะ ก็มองเห็นนะครับ เมนูฮะ อันนี้ผัดฉ่าทะเลครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับนี่โอ้โหเหลืองสวย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้มยำทะเลน้ำข้นนะฮะ สไตล์ปากน้ำปานนะครับผมสั่งมาสามอย่างนะครับ น่ากินจริง เดินทางต่อครับกินอิ่มแล้ว ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ถ้ำพญานครนะฮะ จากที่พักที่เรากินข้าวเมื่อกี้ตรงหัวกะโหลกก็ยี่สิบโล เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าที่ถ้ำพญานครมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป นี่คือวัดหนองข้าวเหนียวนะฮะ กำลังมุ่งหน้าสู่กุยบุรีนะครับ อีกห้ากิโลครับผมถึงถ้ำพญานครนะฮะ อำเภอสามร้อยยอดนะครับ อากาศดีวันนี้แดดไม่ร้อนเลย สามกิโล นี่ก็ทางเข้าถ้ำพญานครนะฮะ สูงมาก ค่าธรรมเนียมสิบบาท อ๋อสี่สิบบาท อืม ห้ามโฟมเอาอาหารเข้าไปนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่ภายในจะกว้างมาก แล้วก็จะมีปล่องส่องจากปากถ้ำลงมา
อ๋อแบบนี้เลย
ตามรูปเลย
ตามรูปเลย
นี่ก็เป็นจำลองของในข้างในของถ้ำพญานครนะครับ ก็จะมีพระพลาอยู่ตรงกลางแล้วก็มีแสงส่องลงมา นี่คือทางเข้า แล้วก็ติดชายทะเลพอดีนะครับ ไปทางนี้ก็ได้หรือจะขึ้นข้างบนนู้นก็ได้โน่นลงบันไดนู้นก็ได้ครับ แต่ทางนี้ก็คือจะขึ้นขึ้นลูกนึงแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นอีกลูกนึงถึงจะถึงถ้ำพญานคร แต่รู้สึกว่าทางนี้เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นทางลัด เจอถ้ำเลย บริเวณทิวทัศน์นี่สวยมากเลย ลมดี ฝนมาแล้วจะรอดไหมเนี่ย ไปขี่กลับไปอีกที่ชะอำนะฮะเตรียมตัวออกเดินทางได้ พักเสร็จแล้วครับจากถ้ำพญานครนะฮะ ก็ไปดูแค่ตีนถ้ำครับ ไม่ได้เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ตอนรับสมาชิกใหม่นะช่วงบ่าย <laughs> มาช่วงบ่าย ขี่กลับ ไม่ได้ขี่มานี่ขี่กลับ <laughs> ออกเดินทางได้ let's go ฮู้ฮู้ ห้าสิบแปด ระยะทางอีกประมาณสิบกว่าโลฮะสิบเจ็ดกิโลวิ่งสักสี่สิบน่าจะถึงปั๊มอยู่ ไม่งั้นผมไม่ไหวแน่นะฮะเส้นทางขนาดนี้แล้วลมแรงด้วย แรงต้านก็เยอะน้ำหนักก็ ค่อนข้างเยอะด้วยในตัวรถนะฮะก็เลย ต้องขี่พยุงพยุงกันหน่อยเพื่อให้ให้ระยะทางมันถึงนะฮะ ไปเอาไปดูต่อครับว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับทริปนี้นะฮะสองร้อยโลนะครับผม ได้เลือดเลยได้เลือดได้เลือด
เขาน้ำหนักเยอะมั้ง
หัก
เออมัน
ตอนนี้ก็กำลังเติม ไฟนะฮะที่ อี วี Station นะครับ ก็สามารถที่จะเติมได้สำหรับรถที่เป็นไฟฟ้า มันก็สามารถพ่วงจากตัวที่เป็น ตัวต่อตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยครับต่อมาจากตู้ สายแบบตู้ตัวนี้แล้วก็มาต่อที่เป็นปลั๊กอีกทีหนึ่งเพื่อกระจายไฟ
ไอตัวต่อมันหลุดตอน
แต่ตอนนี้ฮะฝนตกแล้วครับ มาแล้วฮะ ฝนมาแล้วเราจะต้องรีบ เพื่อที่จะ ไปหาที่ชาร์จก่อน เจ็บขา โอ้ยเจ็บเดี๋ยวรอก่อนนะฮะช่วงนี้ก็มา แวะพัก ชาร์จรถด้วยแล้วก็ พักขาด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกตึงๆมากเลยกับการที่ล้มไปฮะ ตรงขาซ้ายเนี่ย แต่ว่าแผลตรงนี้นิดหน่อยไม่เป็นไรตรงนี้ปวดนิดหน่อย ตรงนี้ปวดมาก เดี๋ยวพักก่อนเบรกก่อนสักสองชั่วโมงขี่ก็ไม่ได้กันสะบัดหัก ปล่อยมือก็ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้นะครับอาจจะต้องรอดูจะพยายามจะอัปเดต ให้มากที่สุดในจุดที่เราแวะ พัก นะครับโอเค อ๋อออกปตทมาไม่เท่าไหร่ครับปตทอยู่นี่หัวขบวนยางรั่วแล้ว
ของป๊อปใส่ได้ไหมอ่ะ
ช่างพระรามสอง
ช่างพระรามสองไง
ทีมงานพระรามสอง
ยังก็หาไว้ให้เลยพอดี
ไม่สนใจไหน
มันก็จะไปหาที่ไหนอ่ะ
ความมาตรฐานมันไม่ไม่เอ็นหน้าเอ็นหลังเลย
ไม่งั้นก็ต้องมีใคร ยอม
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
มันออกไหมพี่
นิดนึงคิดว่ามันมีมุม
ช่างออฟวางยาป่ะวะเนี่ยโหหมุนซะแน่นเลย
ต่อต่อ
ไม่ไม่พี่ไม่มันติดไอ้นี่พี่มันติดไอ้นี่
น่าจะรู้ตอนเข้าไปจอดพี่ไม่ได้นานหรอกตอนขี่ไปจอด
น่าจะเป็นโดนเศษแก้วนะฮะวิเคราะห์แล้วมันมีเศษแก้วอยู่
ไม่ตรวจยาง
เสร็จแล้วครับ ยางสำหรับหัวลากครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยไป ลุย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  หัวหินครับตอนนี้เข้าตลาดโต้รุ่งแล้ว ช่วงนี้ก็เย็นแล้ว แล้วแล้วเราก็ถึงที่เขาหินเหล็กไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้โหสูงแล้วก็วิวสวยแบบเดิมฮะ วันนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วหลังจากที่เราเคยมาจากที่นี่เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับของปีหกห้า สภาพสวยเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆวันนี้มาเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ครั้งครั้งที่แล้วก็มาแค่ สามสี่ คันเอง
ใช่ครับมารวมกันตามสันดานไอ้ตามสบายครับ
มีคนไม่ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
อ่อนนะครับ
<laughs> ยังขึ้นไม่ไหวฮะแวนตัวดัก
บอกได้คำเดียวว่าอ่อนครับ
<laughs> อ้าวนึกว่าไม่มาแล้วโถ ท่าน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 เฮ้ยพี่ใจเย็น <laughs> อันนี้หัวทิ่มเลยนะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่
กลางพี่
ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
มันร้อน
อ๋อกล่องมันดาว
พอกดแล้วมันยังไงอ่ะมันไม่มันมันมันตัด
ไม่เหมือนไม่มีแรงอ่ะพี่
กล่องร้อนเนี่ยดิ
ไม่มีแรงผมเป็นอย่างนี้สามครั้งแล้ว
อืม
โอ้กล่องร้อนจริงด้วย
ร้อนร้อนต้องพักเย็น
ไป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 เราถ่ายรูปกันครับ เป็นจุดที่มารับเมื่อเช้านะครับจุดที่สองที่ว่ามารอที่หัวหินก็มีทีมบอสทีมงานนะฮะทีมพี่โย นะครับผมก็สี่ห้าคนมีแวนด้วยคนหนึ่งแล้วที่เหลือก็ไปเจอกันที่ที่สุดกันที่ชะอำที่เดิมนะฮะคอนโดพี่แดงครับ
บอสพี่โอแล้วก็นอนนะครับผม ชะอำแล้วครับผม
แล้วชาร์จอีกต่อ
ถึงชะอำแล้วบ๊ายบาย
เอาจริง trail run นี่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยตายเลยนะโดดไปเลยไปเลย
แล้วเราก็จบทริปนะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้สองร้อยโลนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรีไลท์กันครับว่าจะถึงสองร้อยโลหรือไม่นะฮะ ตอนนี้ก็ ผ่านมาเยอะ
ทุกคันจบทุกคัน
จบนะฮะ <laughs> จบทุกคัน
คือมันคาใจอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะยังยิงคุณไหวอ่ะไอ้
อือฮึ
ถ้าอาการมันไม่กำเริบขึ้นนะ
ครับ
คือมัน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 เสมอตัวไอ้แล้วมันทุเลาลงอ่ะ
ได้ขี่ได้จนจบ
ครับตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิบเก้าจุดห้า โวลต์นะฮะวิ่งมาจากตรงปตทสามสิบสอง สำเร็จด้วยขนาดขาเจ็บ <laughs> สุดท้ายก็จบทริปแล้วนะครับนี่ก็จบทริปอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรนะฮะมีเรื่องราวมากมายในสำหรับในทริปนี้ทั้งบาดเจ็บทั้งยางรั่ว นะครับหลายๆอย่าง ก็สามารถผ่านมาได้โดยที่ไม่มีรถ service นะฮะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำทริปต่อๆไป นะครับ ในทริปหน้าผมจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมกดติดตามกันด้วย แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย